เกิดอะไรขึ้น
พอเราได้ชื่อว่าคำว่าเมียแล้วอะมันไม่ได้นึกถึงแค่คุณต้องรักฉันอย่างเดียวนะ
มันเป็นเรื่องของอำนาจเนาะอำนาจศักดิ์ศรีความรัก
ต่อหน้าเนี่ยในความเป็นจริงเขาก็ทำเป็นไม่มีอะไรก็รักกันทุกก็ดูดีนี่
แต่ลับหลัง
มันคือความร้อนแรงที่มันอยู่ข้างใน
เราเป็นเมียหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะควบคุมทุกอย่างทุกคนต้องฟัง
อย่าเอาสินไปเลยนะเจ้าค่ะ
แม่อิ่ม ฉันตัดสินไปแล้วถ้าอิ่มจะโกรธก็ต้องโกรธแม่เดือน
เป็นผู้หญิงที่มาจากในรั้วในวังฉันคือเมียที่มีศักดิ์มีสีมียศถาบรรดาศักดิ์มากกว่าทุกคนในนี้ด้วยซ้ำ
หลวงประสิทธิ์เนี่ยรักภรรยาคนนี้มากมันก็เลยสร้างแรงกดดันให้คนอื่นกดให้อยู่ under แบบ under ไว้
เรามาเพื่อตอบแทนบุญคุณของเจ้านายเราเท่านั้นเองพุ่มลอยตัวอยู่เหนือปัญหาทั้งปวง
เราไม่ชอบสักคนผู้หญิงทุกคนไม่มีใครอยากไม่อยู่ในสายตาหรอก
แต่ที่ทำให้เรือนโชนแสงเข้มข้นแบบถึงรสชาตินั้นไม่ได้วัดกันที่ปริมาณเมียแต่เป็นคุณภาพการแสดงของเหล่าตัวแม่ที่ห้ำหั่นกันจนทำให้เรือนหลังนี้ลุกเป็นไฟ
ต้องดูเพราะว่าโอกาสที่คุณจะได้ดูแบบนี้มันน้อยมากที่นักแสดงระดับนี้เราเล่นแบบนี้
มันแบบ ขนาดนี้เลยเหรอวะ
เพราะทุกคนเนี่ยมีพลังเป็นของตัวเองและไม่มีใครยอมใคร
เวลาเข้าฉากด้วยกันแบบเยอะๆเราจะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา
แต่ละคนก็คือสู้สุดใจ
หญิงว่าหญิงแบบเจอทีมเวิร์กที่ดีมากๆ
โดยเฉพาะการปะทะกันของเมียหลวงและเมียใหญ่ที่ต้องยกให้เป็นคู่เอกของเรือนหลังนี้
หญิงเขาเป็นคนมีความอ่อนโยนในตัว
แต่พอ5 4 3 2ปุ๊บ
เขาก็เข้มมาเลย
บางทีเวลาเราเข้าฉากกับพี่กิ๊กเราจะแบบวันนี้จะมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่มันสนุกนะคะ
แล้วหญิงรับได้ทุกสภาพไง
คนที่จะเอากิ๊กสุวัจนีลงได้ก็คือหญิงรัฐาเท่านั้น
ฉันทำดีที่สุดแล้วนะจะเอาอะไรอีกเล่า
คนหนึ่งก็เกรี้ยวกราดอีกคนหนึ่งก็ไม่ยอมคนสองคนนี้ได้ปะทะฝีปากกันเมื่อไหร่ก็โอ้โหปวดหัวมากนะฮะ
ฉันคงทำเวรทำกรรมเอาไว้มากนะชีวิตฉันถึงเป็นแบบนี้
แล้วอยากมีเมียเยอะทำไมล่ะถ้ามีเมียคนเดียวแล้วก็จบไปแล้ว
แต่ไฟปริศนาที่ฆ่าชีวิตคนไม่ได้มอดดับลงที่รุ่นแม่เท่านั้นแต่ยังทวีความเข้มข้นและความร้อนแรงมายังรุ่นลูกที่ต้องตามหาความจริงพร้อมกับปกป้องคนที่เขารักจากไฟที่ลุกโชนในเรือนหลังนี้
ช่วยกันออกตามหาคนร้ายให้เจอ
เซนคิดว่าใครเป็นคนทำเจ้าคะ
ทำไมทุกคนถึงไม่พูดความจริง
ผมว่าทุกคนน่าสงสัยนะ เพราะมันยังมีคนร้ายที่ลอยนวลอยู่ที่มันยังสืบไม่ได้
ดูในเรือนนี้คือใครก็ดูเป็นคนร้ายไปหมดเลยหายากมาก
มันจะลุ้นตรงที่ว่าใครคือคนร้ายกันแน่แล้วมันมีกี่คนวะ เยอะไปหมดเลยอะ
แต่สุดท้ายเขาอาจจะหักเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ อันนี้ไม่มีใครรู้
อีกไม่นานเราก็จะรู้ว่าใครคือคนร้ายตัวจริง
อย่านะเจ้าค่ะ
ดูทีวีช่อง one31 ดูออนไลน์แอป oneD.